เดินไปหาแกไป ด้านได้อายอดไปเพื่อน
ดู มา
ในเวลาต่อจากนี้เรียนเชิญคุณแม่ที่เคารพรักที่นั่งอยู่หน้าไปไปโอริโอ ให้เกียรติร้องเพลงนี้กับไปไปโอริโอด้วยครับ ฮะ แถวตรง เดินหน้า19ปฏิบัติ1นั่งยองยองปฏิบัติ มือซ้าย ยกไปจับไหล่ปฏิบัติ มือขวา ยกไปจับไหล่ปฏิบัติ เอามือทั้งสองข้างพยุงตัวเองขึ้นปฏิบัติ แล้วเดินถอยหลังขึ้นมาบนเวทีอ้าว
ต้องยื่นมาให้คุณแม่ครับ
เอามึงรายงานตัวกันที่ล่ะ
ข้าพเจ้า
กระผม
เอา
ตัวทีนี่ที่บอกกระผม
กระผม เงินดีๆนะ
นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
นายชัตภาเขียวขำ
นายจันทภาเขียวขำ
เป็นผบ.หมู่
เป็นผบ.หมู่
หมู่ 5 ตำบล
5 ตำบล
บ้านหัน
บ้านหัน
อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น โทษที เอาไหม